ตาลงเธอที่รักของเธอผ่อนพักอยู่เคียงข้างฉัน นั่งให้สบาย ผ่อนคลายชีวัน ลม หายใจ ออกลม หายใจ ออกลม หายใจเข้า
กำหนดลมหายใจ มีวงอย่าแคบเข้ามาผ่านมา นะคะ เดี๋ยวแม่เก็บก่อน
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นพระอรหันต์ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิงตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ ข้าพเจ้าขออภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน สัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวราโหตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย
สุขีอัตตานังปริหารันตุ
จงมีแต่ความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิด
ไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ฆ่าสัตว์ เราต้องมีความเมตตา ไม่ลักทรัพย์แสวงหา สัมมาอาชีพเลี้ยงตัว ไม่มัวเมากามารมณ์ เราต้องรักนวลสงวนตัว ไม่โกหก พูดคำชั่ว รักษาคำสัตย์วาจา ไม่กินเหล้าเคล้าเมรัย จงตั้งสติให้ดีเป็นมนุษย์ ถือศีลห้า ถือว่ามีเบญจธรรม เก่งมาก